สวัสดีครับ ช่อง YouTube ชื่ออะไรนะครับ ช่องอะไรนะลูก ช่องแม่ติ๋วกับน้องตูน
อาบ้ามาแล้ว เหนื่อยอะวะ
เออเปาะมาแล้ว หนูตูนมาหม่ำอะไร หนูตูนมาหม่ำโชว์สิ วันนี้ได้มะม่วงจ้า เด็ดสดสดจากต้นเลย มาเด้อมากินมะม่วงด้วยกัน มะม่วงเด็กชายตูนชอบกินมะม่วง น้ำจิ้มเด็กชายตูน ว้ายเดี๋ยวดูนะ อือหือ น้ำลายไหลตามเลยอะ่ะ แม่ยังไม่ได้ทำน้ำจิ้มอ่ะลูกก็ทำน้ำจิ้มแล้วโอ้โห อือหือเปรี้ยวไหมครับ เปรี้ยว
เอาอันนี้ไปใส่ใช้งานหรือเปล่า
กะละมังไว้เช็ดตัวลูก
อันละสองอัน ไม่เก่า
เอาอย่าบอกนะว่าเอาสีฟ้าไปใส่แล้ว
อืม
เอยอีกชิ้นหนึ่งสิลูก กินให้
กินให้หมดเลยเหรอ
ไม่ใช่กินกินอีกชิ้นหนึ่งสิว่ามันเป็นยังไงมันเปรี้ยวไหม
มันน่าจะ สอง
อือหือ ไม่เปรี้ยวเลยเหรอครับ อร่อยเลยเหรอ แม่อดใจไม่อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่จะทำน้ำจิ้มกินเหมือนน้องตูนเลย แม่อยากกินเหมือนน้องตูนน่ะไม่มีความเปรี้ยวเลยอ่ะ จ้า อีกชิ้นหนึ่งไหมอีกชิ้นหนึ่งไหม โอ้โห มาจ้ามะม่วงจ้า
ที่บ้านเราอะ